สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอเรื่อง Introduction to Forex นะครับก็คือการแนะนำเรื่อง Forex นั่นเอง ซึ่งวิดีโอนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส Basic สี่จุดศูนย์ นะครับนะซึ่งจะทำโดย chiangmai เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม นั่นเองนะ อ่าทีนี้เข้าเรื่องเลยนะครับนะ Forex นะครับคำว่า Forex เป็นคำย่อนะครับนะคำเต็มของมันก็คือ Foreign Currency Exchange นะครับนะก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนั่นเองนะทีนี้จะให้เรียกชื่อเต็มของมันตลอดเวลามันก็ยาวเนาะอ่าเขาก็เลยย่อมันนะครับนะย่อเหลือแค่คำว่า for กับ x มาบวกกันนะครับอ่าก็เลยได้คำว่า forex นั่นเองนะ อ่าสรุปก็คือ forex ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองนะ อ่าทีนี้เรามาดูขนาดของตลาด forex สักนิดนึงอ่าซึ่งเป็นเป็นไฮไลท์ของมันเลยนะครับนะ อ่า forex มีขนาด ของตลาดหรือว่าขนาดของการซื้อขายนะครับนะอ่าประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันนะครับนะ ห้าจุดหนึ่ง ล้านล้าน อ่าซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่เป็นทางการนะครับนะอ่าซึ่ง มีงาน survey วิจัยอย่างถูกต้องนะครับนะซึ่งทำเมื่อประมาณปลายปี สองพันสิบหก แล้ว ตอนนี้ปี สิบเก้า ก็ผ่านมา สอง ปีกว่า ขนาดก็ใหญ่กว่านี้อีกนะครับนะ อ่าไม่เป็นไร ยังไงก็ตามก็รู้ว่านะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะห้าล้านล้านดอลลาร์ ดอลลาร์ด้วยนะครับ ไม่ใช่บาทไทย อ่าทีนี้ถ้าจะแปลงเป็นเงินไทยอะไรเงี้ยมันเริ่มงงเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูตลาดของบ้านเรากันก่อนนะครับนะเทียบกับตลาดหุ้นไทยของเราก็คือของเซ็ตนั่นเองนะคือตลาดหุ้นประเทศไทยนั่นเอง อ่ามีมูลค่าการเทรดนะครับนะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อวัน มีคำว่าล้านหนึ่งตัวเองนะครับนะอันนี้มีคำว่าล้านล้านด้วยนะครับนะ แล้วก็อันนี้เป็นบาทนะครับนะซึ่งเล็กกว่าดอลลาร์ประมาณ สามสิบสาม เท่านะครับนะคร่าวๆอ่าซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการนะครับนะเป็นมูลค่าเฉลี่ย ของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะปีล่าสุดเท่าที่มีข้อมูลในมือตอนนี้นะ อ่าฉะนั้นเราก็เห็นแล้วนะครับนะว่าขนาดตลาดเหมือนจะ Forex เหมือนจะใหญ่กว่านะใหญ่กว่าแค่ไหนมาดูกราฟเล่นๆก่อนนะครับนะอ่าถ้า plot กราฟ Excel นะก็จะได้อย่างนี้ก็คือตลาด Forex นะครับนะห้าล้านล้านดอลลาร์เนาะ อ่าของตลาดไทยเรานะครับนะตลาดหลักทรัพย์ไทยเราแปลงเป็นดอลลาร์ก็ได้ประมาณนี้ <laughs> กราฟมันต่ำเตี้ยติดดินมากนะคือเทียบกันไม่ได้เลยว่างั้นเถอะนะครับนะอ่าขนาดว่าถ้าเราเอาตลาดหุ้นของพี่ใหญ่ของโลกเลยก็คือของนิวยอร์กมาเทียบเลยก็ต่ำเตี้ยติดดินเหมือนกันนะครับนะบันแต่แต่นะครับนะเทียบกันไม่ได้เลยนะครับนะ อ่ามาดูเฉลย ว่าตลาด Forex นะครับนะเทียบกับ เซ็ตบ้านเราห่างกันประมาณ สามพันห้าร้อย เท่านะโอ้โห สามพันห้าร้อย เท่า มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย ก็คิดเล่นๆให้เห็นภาพแล้วกันว่า ถ้าสมมุติว่า Forex เป็นประเทศ แล้วประเทศไทยเรานะต้องมีจำนวน สามพันห้าร้อย ประเทศถึงจะเท่ากันได้ มันมันมันเทียบไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าทั้งโลกของเรามีประเทศแค่ประมาณ สองร้อย ประเทศนะครับ ฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับนะ ขนาดมันใหญ่มากๆนะครับนะ อ่า แล้วตลาดใหญ่แล้วมันมันมันดียังไงอะนะครับนะ อ่า ที่แน่ๆเลยก็คือพอตลาดใหญ่นะครับนะ มันก็มีโอกาสเยอะนั่นเองนะ อ่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ หลายคนนะครับนะคนที่คิดจะทำกำไรหรือว่า เทรดหรือเก็งกำไรต่างก็มองหานั่นเองนะ ก็คือคำว่าโอกาส โอเค พอรู้อย่างนี้แล้วว่าตลาด Forex ใหญ่มากมีโอกาสมาก แล้วทำไมในบ้านเราไม่เห็นเทรดไม่เห็นพูดถึงกันเลย อ่า นั่นเป็นเพราะว่า ทุกวันนี้เราถูกกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับนะ ก็คือพระราชกำหนดหรือเรียกสั้นๆว่าพรกนะครับนะการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ปีสองปีสองเจ็ดนะครับนะ กดอยู่นั่นเองนะอ่าเดี๋ยวผมจะย่อพระราชกำหนดนี้นะครับนะอ่าให้พวกเรานะดูเฉพาะส่วนที่สำคัญนั่นเองนะ อ่าอันนี้ผมย่อแล้วก็ตัดเอามาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับ Forex นะ อ่าท่อนนี้นะครับนะมาตราสี่บอกไว้ว่านะ อ่าผู้ใดโฆษณาหรือประกาศนะครับนะ ให้ปรากฏต่อประชาชนหรือกระทำด้วยประการใดๆนะครับนะ ให้ปรากฏแก่บุคคลสิบคนขึ้นไปนะอันนี้ไฮไลท์ตัวที่หนึ่งนะอ่าก็คือถ้ามีประมาณสิบคนขึ้นไปถ้าประกาศให้กับคนหลายๆคนว่างั้นเถอะ นะ แล้วว่าด้วยผู้ใดไม่มีใบอนุญาตนะครับนะ ไล่มาจนถึงพูดเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินก็คือเริ่มเข้าสู่ Forex ละ นะ อ่าแล้วก็ มาอีกว่า อ่าให้ พนักงานลูกจ้างคือให้พวกลูกน้องนะให้คนอื่นทำแทนว่างั้นเถอะนะทำอะไรทำการโฆษณาหรือชักชวนให้ลงทุน อ่านี่เป็นไฮไลท์ keyword หลักเลยนะครับนะ อ่าเดี๋ยวจำไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยๆมันต้องค่อยๆวิเคราะห์นะเพราะว่าเรื่องกฎหมายนะครับนะ อ่าสรุปก็คือถ้ามีการโฆษณานะหรือว่าชักชวนให้ลงทุนนะโดยใช้สิ่งเหล่านี้ก็คือซื้อขาย เงินตรานั่นก็คือ Forex ถูกไหม เก็งกำไรจากการเปลี่ยนแปลง ของอัตราแลกเปลี่ยนเงินนี่ก็คือ Forex เหมือนกันนะครับนะอ่าพูดง่ายๆคือใครที่ใช้ Forex มาเป็นเครื่องมือในการโฆษณานะครับนะ หรือชักชวนให้ลงทุนนั่นก็คือผิดกฎหมายทันทีนะผิดกฎหมายมาตรานี้ โอ้มันเป็นอย่างนี้เราถึงได้ไม่กล้าเทรด Forex กันใช่ไหมอ่าทีนี้ถ้ามานั่งวิเคราะห์ดีๆนะครับนะก็จะพบได้ว่านะ อ่ากฎหมายฉบับนี้มันมีเจตจำนงว่าไม่ไม่ต้องการให้เราเกิดการระดมทุนหรือลงทุน นะครับนะก็คือเอ่อไปเอาทุนเอาเงินจากคนอื่นมาเทรดว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนมันเกิดคดีใหญ่ใหญ่มากนะครับนะใหญ่ระดับประเทศ ในการโกงกันนะครับนะตรงนี้ก็เป็นกฎหมายว่าด้วยการฉ้อโกงนั่นเองนะครับนะก็คือกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแบบนั้นนั่นเองนะส่วนหนึ่งนะเป็นแบบนั้น อ่าก็คือเขาเคย ใช้คำว่า forex เป็นเครื่องมือว่างั้นเถอะนะครับนะในการชูโรงแล้วก็ระดมทุนในระดับประเทศเลยนะครับนะเราบอกว่าโอ้เทรด forex แล้วมัน เอ่อให้ผลตอบแทนดีมากนะครับนะเออสัปดาห์ละ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไร <laughs> แบบเว่อร์ๆไปเลยนะแต่อันนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งปวงนะครับนะ ของจริงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกนะครับเดี๋ยวเราจะบอกจะจะมาบอกว่าทำได้ไหมหรือว่าทำยังไงให้ถูกกฎหมายทำยังไงผิดกฎหมายเนาะ แต่สมัยนั้นผิดกฎหมายนะครับนะเพราะว่าเขาตั้งใจมาโกงโดยเฉพาะตั้งใจมาโกงนะครับนะฉะนั้นเขาก็ล่อด้วย ผลตอบแทนสูงๆนะครับแล้วก็มันเหมือนกับ พวกโกงแชร์นะก็คือเอาเงินของคนแรกมาจ่ายคนที่สองเนอะไหมคนที่สองมาจ่ายคนที่สามนะให้แบบระดมทุนเยอะๆพอได้เยอะๆเขาก็ปิดบริษัทหนีโอ้เชิดเงินหนีไปเยอะมากนะมหาศาลเลยนะครับนะก็เลยเจ็บตัวกันตั้งแต่นั้นมา ทางประเทศเราก็ออกกฎหมายฉบับนี้มาแล้วมันก็เป็นการกดนะครับนะ forex ไว้ตั้งแต่นั้นมาถึงวันนี้ก็ไม่มีใครกล้าเทรด forex กันแบบจริงๆจังๆอย่างนี้นะครับนะเพราะว่ากลัวกฎหมาย อ่าทีนี้อ่า แล้วเราจะทำยังไงให้ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายใช่ไหมอ่าถูกกฎหมายก็คือเราสามารถ เทรดได้ถ้าไม่ไปรับเงินของคนอื่นนะไม่โฆษณานะหรือว่าชักชวนนะครับให้ลงทุนอะไรพวกนี้นะครับนะ อ่าอย่างในเคสผมผมก็ไม่เคยโฆษณาชักชวนให้มาเทรดไม่เกี่ยวอ่าผมแค่ให้ความรู้นะครับนะแจกแจงว่าแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรนะครับนะถ้าอยากจะทำทำยังไงให้ถูกเนี่ยนะลักษณะนี้เนาะ ส่วนหนึ่งที่ทำแล้วผิดแน่ๆคือถ้าเราเปิดบริษัทนะเพราะว่าการเปิดบริษัทแล้วก็ถ้ามีคน มาฝากเงินเทรดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ผิดผิดชัดๆตามนี้เลยนะตามบรรทัดนี้เลยนะครับนะโอเคเนาะ อ่าฉะนั้น Forex ทุกวันนี้เราก็เลยเปิดบริษัทในเมืองไทยไม่ได้นะอ่าคือจะไปเปิดเขาเขาก็ไม่ให้เปิดอยู่แล้วนะไปเปิดอาจจะโดนจับแทนนะครับนะ อ่าประมาณนี้เนาะนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมตลาดใหญ่แบบนี้นะครับ บ้านเราถึงไม่เคยแบบเทรดกันเป็นจริงเป็นจังนะครับนะทั้งที่ต่างประเทศเขา ทำกันเป็นเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับนะก็เหมือนเทรดหุ้นทั่วไปอะไรเงี้ยเนาะ อ่านะนั่นก็คือ Forex ในประเทศไทย อ่ามาดูโครงสร้างนะของตลาด Forex สักหน่อย อ่าก่อนจะไปตลาด Forex เรามาดูตลาดที่เราคุ้นเคยก่อนนะครับนะก็คือพวกอ่า พวกที่ มีศูนย์กลางอย่างเช่นตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างตลาดหุ้นไทยเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าเซ็ตนั่นเองนะอ่าก็ มีเป็นศูนย์กลางให้นะ อ่าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์เราอยากจะเทรดหุ้นนะเราก็แค่ติดต่อเข้ากับ broker นะแล้วก็คำสั่งซื้อขายของเราก็เข้าสู่ broker แล้ว broker ก็ ไปซื้อขายกับตัวกลางก็คือตลาดหุ้นอีกทีหนึ่งนะอ่าแบบนี้ก็คือแบบที่เรียกว่ามีศูนย์กลางนะครับนะก็คือมีตรงกลางเลยนะ central นะทีนี้ตลาด forex ไม่ใช่แบบนั้นนะอ่าลักษณะของมันพิเศษมาก ก็คือเขาเรียกว่า decentralized D ก็คือไม่มีนั่นเองนะมันไม่มีศูนย์กลางนะครับนะ อ่าก็คือมันจะมีเพียงแค่พวกธนาคารใหญ่ๆหลักของโลกนะ major ก็คือหลักเนาะธนาคารหลักของโลกนะอ่าแล้วก็ชั้นในสุดก็ใหญ่ขึ้นไปนะครับนะอ่าก็เป็นธนาคารใหญ่ยักษ์ซึ่งมีไม่กี่ประเทศอะเนาะอ่า อ่าถ้าเราอยากจะเทรดนะครับนะสิ่งที่เราจะทำก็คือเราเป็นเทรดเดอร์เนาะเราจะต้องไปติดต่อกับสิ่งที่เรียกว่า broker นะหรือนายหน้าก็คือตัวแทนของเรานะ แล้วก็ส่งคำสั่งเข้าไปนะแล้ว broker ก็จะยิงเข้าสู่ศูนย์กลางจริงๆมันไม่ใช่ศูนย์กลางนะก็คือชั้นในนะครับนะ อ่าชั้นในก็คือที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือมีพวกธนาคารหลักๆของโลกนั่นเองนะเขาก็จะไป ซื้อขายเปลี่ยนกันเองเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับนะอ่าฉะนั้นก็เลยไม่มีแบบมีคนกลางนะไม่ไม่มีนะครับนะอ่าก็จะไปคำสั่งที่เราเข้าไปนะครับนะก็จะไปจับคู่กับ กับคนตรงกันข้ามนะถ้าเราอยากซื้อก็ไปจับกับคนขายนะครับนะที่อยู่ชั้นในนะซึ่งทั้งหมดจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะ อ่านี่ก็จะเป็นลักษณะของตลาด forex นะครับนะอ่า อ่าทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของตลาด forex บ้างนะอ่าเริ่มจากข้อดีก่อนละกัน เรื่องแรกเลยนะครับนะอ่าก็คือเป็นตลาดที่แกว่งตัวแรงนะครับนะอ่าอย่างกราฟนี้นะครับนะนี่กราฟจริงนะครับนะที่เคยเกิดขึ้นนะอ่ากราฟของสกุลเงินยูโรต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับนะแกว่งกันที ในหนึ่งวันนะครับนะเส้นประพวกนี้คือในหนึ่งวันอย่างนี้เห็นนะครับนะกราฟมันโหดมากเลยนะครับนะแกว่งขึ้นลงนะโหดมากนะ อ่าฉะนั้นมันก็คือมีโอกาสมากนั่นเอง โอกาสมากไม่ได้หมายความว่าได้อย่างเดียวนะอ่ามีโอกาสได้แล้วก็มีโอกาสเสียนั่นเองนะฉะนั้นถ้าเธอเก่งแล้วก็ เทรดเก่งๆนะครับนะสามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้แม่นๆนะอ่าเธอก็จะมีโอกาสนะครับนะชนะเยอะนะครับนะอ่าประมาณนั้น อ่าต่อไป การเทรด forex นะครับนะเนื่องจากมันเป็นตลาดใหญ่มาก ฉะนั้นมีผู้ให้บริการมาก ผู้ให้บริการมากก็แข่งขันกันเองอะเนาะฉะนั้นค่าบริการจะถูกนะครับนะ อย่าง แล้วก็มี เรื่องหนึ่งก็คือใช้เงินน้อย ใช้เงินของเรานะครับนะน้อยในการเทรด เหมือนกับว่า เราอยากจะเข้าไปซื้อของนะครับนะซื้อของล่วงหน้านะ ก็จะมีนายหน้ามาให้เรากู้เงินนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับนะมีสิ่งที่เรียกว่า leverage นะครับนะ อ่าก็คือ broker นะครับจะให้ยืมเงินประกันในการซื้อขายจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะ อ่าอย่าง ตลาดหุ้นเรานะครับนะ คำที่เราคุ้นเคยคือเขาเรียกว่าใช้ margin นะครับนะ เขาจะให้ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งก็คือให้ประมาณหนึ่งเท่า นะของเงินที่เรามี ส่วนในตลาด forex ดูดูภาพนี้เลยนะครับนะเห็นชัดๆเลยนะครับนะเขาให้กันประมาณหนึ่งต่อสองร้อยเท่า <laughs> ก็คือ broker ให้ยืมเลยสองร้อยเท่ามีอำนาจในการซื้อสองร้อยนะครับนะอ่าแต่ก็แลกเอ่อมีมันแลกนะแลกกับว่าถ้าเราเสียปุ๊บก็คือเงินหมดอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะฟึบเดียวนะครับนะอ่า มันมันโหดมันแรงว่างั้นเถอะเนาะ อ่าแล้วค่าบริการก็ถูกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะอ่าเนื่องจากว่าการแข่งขันของผู้ให้บริการเยอะฉะนั้น ค่าบริการส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่ broker ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเก็บแค่ผลต่างระหว่างนะราคา ซื้อกับราคาขายนะอ่าประมาณนั้นนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงถ้าอย่างตลาดหุ้นก็จะเป็นเหมือนช่วงช่อง ราคานั่นเองนะช่วงของแต่ละช่องราคาก็คือนิดเดียวนะครับนะเขาเก็บแค่นั้นเองนะครับนะค่าบริการจะถูกมาก อ่าแล้วมีอีก character หนึ่งอันนี้ อันนี้ของ Forex โดยเฉพาะเลยก็คือนะครับมันเป็นตลาดที่เปิดวน วันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะ <laughs> เปิดวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนะ อ่าและเอ่อมันมันแล้วมันเปิดได้ยังไงเนาะยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ๋อก็เพราะว่าอย่าลืมว่าตลาดนี้มันเป็นตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนาะอ่ามันเกิดจากพวกธนาคารของแต่ละประเทศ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 นะครับนะอ่ามาเชื่อมกันไว้แล้วก็ซื้อขายกัน ฉะนั้น อ่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่โซนเช้าสุดของวันนะก็คือพวกโซนออสเตรเลียนะครับนะอ่าเปิดมาปุ๊บนะตลาดก็เปิดได้แล้วถูกไหมอ่าหลังจากนั้นนะครับอ่าตลาดของช่วงเวลาตัวต่อไปก็จะเปิดไล่ตามกันมานะครับนะอ่าอย่างของญี่ปุ่นหรือฮ่องกงเริ่มเปิดละนะอ่าช่วงเวลาต่อมาก็ยังเปิดอยู่นะครับนะแล้วก็ต่อมาตอนเย็นๆหน่อยไอ้ตอนบ่ายๆก่อนตอนบ่ายๆหน่อยยุโรปก็จะเริ่มเปิดละ นะอ่าแล้วก็อังกฤษเปิดตามนะครับนะอ่าป่านนี้นี่แบบพวกออสซี่หลับไปแล้วนะครับนะ อ่าพวกนิวยอร์กก็เริ่มเปิดละอ่าอย่างเงี้ยนะครับนะมันจะเปิดวนไปเรื่อยๆนะครับนะ เปิดเกือบเกือบหกสัปดาห์ต่อวันเลยเพราะว่าอย่างเช้าวันเสาร์ นะครับนะเช้าวันเสาร์มันก็ของเรานะเช้าสมมุติของบ้านเราเช้าวันเสาร์บ้านเรามันก็ยังมีคนเปิดอยู่ก็คือพวกอเมริกานะครับนะอเมริกาชุดสุดท้ายกำลังปิด อ่าอย่างนี้นะครับนะแล้วเช้ามืดวันจันทร์นะก็จะมีพวกออสซี่เปิดก่อนเรานะเขาคือเขาตื่นก่อนเราใช่ไหมอ่าเช้ามืดเราแต่ของเขาไม่เช้ามืดนะของเขาประมาณแปดโมงแล้วนะก็เริ่มทำฉะนั้นมีเวลาให้เราเทรดเยอะมาก มีเยอะ เท่านั้นยังไม่พอสิ่งที่ดีมากคือช่วงผลต่างของเวลาเนี่ยก่อให้เกิด character หรือ ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศบ้านเรานะ อ่าอย่างห้าโมงเย็นเลิกมาเลิกงานมานะเลิกงานประจำมาถึงบ้านแล้วนะครับนะอ่าช่วงนั้นแหละนะพวกอเมริกากำลังเปิดนะครับนะเปิดตอนทุ่มหนึ่งอ่าซึ่งมันเป็นช่วงที่ตลาดคึกคักนะเพราะว่าพี่ใหญ่ของโลกนะก็คืออเมริกามาเริ่ม มาเริ่มซื้อขายอะเนาะเขาตื่นมาซื้อขาย อ่าเห็นไหมว่าช่วงช่วงนั้นนะครับนะเราสามารถที่จะมาเริ่มเทรดได้เลยเนาะเพราะว่าพนักงานออฟฟิศ หลายคนก็รู้กันอยู่ว่าอยากจะเทรดหุ้นแต่ว่าไม่มีเวลา ดูจอเลยอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่กล้าเทรดเงี้ยเนาะแต่ Forex ทำได้นะครับนะ อ่านี่ก็เป็นข้อเสีย ข้อดีนะครับนะของ Forex อ่าต่อไปนะ อ่ามาสรุปนะครับนะก็ข้อดีก็คือ อ่ามีอะไรบ้างเนาะก็คือแกว่งตัวแรงนะครับนะอ่าอันนี้จะก่อให้เกิดโอกาสนะครับโอกาสที่ดีนะครับถ้าเก่งก็คือได้มากเลยนะแล้วก็ใช้เงินน้อยนะครับอ่าน้อยแค่ไหนอ่าถ้าเริ่มต้นนะครับนะ เธอสามารถเริ่มด้วยประมาณ สักราวๆสัก หกเจ็ดพัน บาทก็เริ่มเทรดได้แล้วนะเทรดแบบเทรดจริงเลยนะครับนะได้จริงเสียจริงนะครับนะแต่จำนวนเงินก็น้อยนะตามจำนวนเงินต้นแต่สิ่งที่จะได้คืออะไรสิ่งที่จะได้คือประสบการณ์จริงในการเทรดจิตวิทยาความกดดันนะทุกอย่างเหมือนจริงอ่านี่อันนี้ดีมากเลยนะครับนะแล้วถ้าเธอเก่งขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็สามารถที่จะใช้เงินปริมาณที่สูงขึ้นนะครับนะก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถใช้เงินน้อย มากๆก็คือศูนย์บาทในการเทรดเลยก็ได้ก็คือเขามีพอร์ตจำลองให้นะครับนะในตลาดหุ้นเราหุ้นไทยเราอะนะถ้าอยากจะใช้พอร์ตจำลองมันก็มันก็ทำได้เนาะมีของพันทิปใช่ไหม <laughs> แต่มันไม่ไม่มีคนเทรดด้วยนะครับนะ เออน้อยมากแต่ตลาด Forex นี่ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีคนเทรดด้วยนะครับนะโอ้มีทุกเวลานะครับนะก็สามารถที่จะใช้พอร์ต demo ได้นะครับนะอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก อ่าแล้วก็ค่าบริการก็ถูกนะครับนะเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่มากนะแล้วก็เปิดวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็ใครที่มีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับ ช่วงเวลาไหนก็เทรดได้หมดนะครับนะ อ่าทีนี้ถ้ามันดีขนาดนี้แล้ว ข้อเสียมีอะไรบ้างเนี่ยฮะทำไมมันไม่เทรดกันในบ้านเรา <laughs> ที่จริงเทรดกันอยู่นะครับนะอ่าผมก็รู้จักพอสมควรแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเทรดเงียบๆนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องกฎหมายนั่นเองนะเพราะว่ายังติดกฎหมายไทยในบางจุด อ่าอย่างเช่นคนส่วนใหญ่เขาก็จะเหมารวมไปเลยว่า forex ผิดกฎหมาย ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับนะอ่าถ้าใช้เงินของเราเองเทรดของเราเองเงียบๆนะครับนะไม่ไประดมทุนไม่ไปก่อตั้งบริษัทนะครับนะอ่าแบบนี้ก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ป้องกันการฉ้อโกงนะครับนะไม่ได้ป้องกันการเทรดอะไรทั้งนั้นนึกออกไหมอ่านะ อ่ะ แล้วก็เนื่องจากมีกฎหมายไทยแบบนี้กฎไว้นะครับนะก็เลยยังไม่เป็นการแพร่หลายในไทยนั่นเองนะ อ่าแล้วยังมีข้อเสียอะไรอีกอ่าข้อเสียก็คือมันเป็นตลาดใหญ่สุดของโลกนะครับนะผู้เข้าแข่งขันก็จะมีคนเก่งเยอะนั่นเองนะ รวมถึงมีการใช้เครื่องมือต่างๆเยอะนะอ่า มีคนเข้าแข่งขันเก่งเยอะอย่างเช่นนะครับนะอ่าอันนี้เป็น หน้าจอของเทรดเดอร์จริงนะครับนะนี่เขาเทรด forex รู้ได้ไงว่า forex ดูดีๆนะครับนะจะมีเขามีเวลานะครับนะมีนาฬิกา ของแต่ละแต่ละตลาดนะครับนะอย่างโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขารอไว้เลยแล้วก็ลักษณะกราฟก็เป็นกราฟ forex นั่นแหละนะครับนะ <laughs> จัดเต็มอย่างนี้เลยนะครับนะ ของผมยังไม่เต็มขนาดนี้นะครับนะของผมแค่ ตัวคอมหลักแค่หกจอนะครับนะหกจอเท่านี้นะครับนะหกจออ่าส่วนคอมที่เหลือในห้องคอมก็จอใครจอมันนะครับนะอันนั้นก็อีกประมาณสิบกว่าตัวนะครับนะแต่ละตัวก็ทำหน้าที่ต่างกันไปทำหน้าที่อะไรเหรออ่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องพวกนี้นะครับนะเรื่องของ การใช้เครื่องมือก็คือ robot หรือสถิตินั่นเองนะอ่ามาดูซิ robot โอ้จริงเหรอเคยได้ยินแวบๆกันมาอ่ามันเป็นเรื่องจริงครับนะทุกวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับนะมาถึงยุคที่ ใช้ robot นะหรือว่าหุ่นยนต์หรือว่าโปรแกรมนะครับนะมาช่วยในการเทรดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติมากสำหรับใน Forex เนาะ สำหรับในไทยก็เพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณ ห้า ปีได้เนาะคร่าวๆนะประมาณ ห้า ปีเริ่มใช้กันแล้วนะครับในตลาด Forex นี้ใช้มานานนะครับนะ อ่าอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง robot ตัวหนึ่งนะครับนะ อ่าเขาก็สร้างเงื่อนไขแล้วก็ลองทดสอบว่าทดสอบย้อนหลังดูนะครับนะว่าถ้า robot ตัวนี้ ไปลงตลาดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเนาะก็ปรากฏว่าแพ้บ้างชนะบ้างนะครับนะแต่รวมๆก็คือ robot ก็กำไรมากขึ้นมากขึ้นนะครับนะเติบโตมากขึ้นนั่นเองอ่านี่ก็คือ robot นะอ่าซึ่งจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของสถิติอีกทีหนึ่ง นะว่าสถิติในอดีตนะครับนะถ้ากราฟหน้าตาเป็นแบบนี้โอกาสที่จะขึ้นต่อกี่เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะนะพอได้ไอเดียเนาะ อ่าน่านะครับนะเราก็เลยใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็สถิติมาช่วยเยอะมากนะครับนะ อ่าแล้วเห็นข้อดีข้อเสียแล้ว แล้วมัน รวมๆเลยนะ Forex ธรรมชาติของมันเป็นยังไง อ่าธรรมชาติของมันชัดเจนมากนะครับนะว่ามันเป็นการเทรดแบบ high risk high return นั่นเองนะก็คือเป็นแบบความเสี่ยงสูง แล้วก็ผลตอบแทนสูง นะ อ่าอย่างกราฟนี้นะครับนะก็จะเป็นลักษณะของการเทรดต่างๆนะครับหรือการลงทุนต่างๆนะ อ่าพวกการเอ่อ low risk ก็คือความเสี่ยงต่ำนะครับนะก็คือพวกฝากธนาคารนั่นเองนะฝากออมทรัพย์อะไรเงี้ยนะ <laughs> ก็รับไปนะครับปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วนะ <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับนะอ่าแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่เราคุ้นเคยก็คือหุ้น ใครๆก็รู้ว่าหุ้นความเสี่ยงสูงแล้วเนาะ อ่าถ้าสูงกว่านั้นก็คือ forex นั่นเองนะ forex ก็สูงกว่าหุ้นนะครับนะ อ่าด้วยเหตุผลด้วยเหตุผลต่างๆ ที่ผมบอกไปแล้วนั่นเองนะ ถ้าจะให้สูงสุดก็คือพนันไปเลยนะครับนะเอาเงินทั้งชีวิตมาแทงแดงดำกันไปเลยนะครับนะ ถ้าชนะก็ได้สองเท่าไปเลยนะรวยขึ้นทันทีนะถ้าแพ้ก็ไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับนะไปนอนใต้สะพานอะไรเงี้ยนั่นคือการพนันนั่นเองนะ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็คือธรรมชาติของ forex นั่นเองนะก็รู้กันละ อ่าพอรู้แล้วเราจะ ทำประโยชน์อย่างไรได้จาก forex นั่นเอง นะอ่าก็คือเราสามารถที่จะเทรด forex นะเทรดก็คือซื้อขายในที่นี้ก็คือเป็นการเก็งกำไรนั่นเองนะเก็งกำไรในการเปลี่ยนแปลงอัตราการเปลี่ยนนะครับนะ อ่าพูดให้สั้นลงก็คือเราจะเก็งกำไรว่าจากนี้นะครับนะอัตราจะขึ้น หรือลงนั่นเองนะถ้าเราคาดการถูกนะว่าในอนาคตจะขึ้น นะอ่าแล้วก็เข้าซื้อตรงนี้แล้วก็คาดการถูกแล้วก็ปิดทำกำไรนะก็กำไรไปแล้วก็ถ้าเราคาดการถูกอีกว่าจากนี้ราคาจะลงนะครับนะอ่าแล้วก็เข้าขายหรือเซลนะครับ อ่าแล้วพอลงจริงแล้วก็ปิดทำกำไรไปนะนี่คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะก็คือเราต้องการคาดการอนาคตว่ากราฟจะเดินทางไหนต่อนะครับนะขึ้นหรือลงนั่นเองแค่นั้นเอง นะ ทีนี้หัวใจมันเริ่มมาแล้วนะครับนะหัวใจของมันก็คือ เอ่อเราจะ คาดการได้ยังไงนะมันมีหลายวิธีนะหลายศาสตร์มากนะ ตัวแรกก็คือสิ่งที่เรียกว่า fundamental ก็คือวิเคราะห์พื้นฐานเศรษฐกิจนั่นเองนะของแต่ละประเทศเลยนะอย่างของอเมริกานะมีเศรษฐกิจนะตัวหลักอะไรบ้างนะอะไรเป็นตัวแปรอะไรเป็นผลกระทบอะไรจะทำให้ในอนาคตนะค่าเงินของอเมริกาจะขึ้นหรือลงนั่นเองนะใช้วิธีนี้ <laughs> ฟังดูก็เฮ้ย จะรู้ได้ยังไงใช่ไหมอ่าถูกแล้วครับนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีที่เราจะใช้แน่นะมันต้องเป็นวิธีของพวก ด็อกเตอร์นะครับนะทางเศรษฐศาสตร์อะไรไปนะครับนะของเราคนทั่วๆไปอย่างเรานี่หมดสิทธิ์นะครับนะวิธีนี้ อ่าต่อไปวิธีที่สองก็คือวิธีข่าวนั่นเองหรือ news นะครับนะอ่าอันนี้คนทั่วไปพอพอจะทำได้บ้างนะครับนะก็คือติดตามข่าวการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับนะแล้วก็มาคาดการณ์ นะรวมถึงคาดการณ์ข่าวว่ามันจะเคลื่อนไปใน เศรษฐกิจทิศทางไหนซึ่งจะทำให้ อัตราการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในทางไหนนั่นเองนะก็สามารถที่จะเอามาคาดการณ์นะครับนะอนาคตของกราฟได้นั่นเองนะอ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง อ่าหรือว่าถ้าใครมี insider นะครับนะ อ่าก็คือมีข่าววงในเลยนะครับนะที่จะสามารถบอกได้ว่า อ่าอย่างเช่น อัตราการอัตราดอกเบี้ยของปีนี้นะครับนะของ quarter นี้จะขึ้นหรือลงโอ้แบบนี้นะครับนะโอ้อันนี้กระทบต่ออัตราแลกเปลี่ยนเงินก็คือกระทบต่อค่าเงินตรงๆเลยนะครับนะซึ่งถ้ารู้อย่างนี้นะครับนะโอ้โหกำไรบานเลยนะครับนะ อ่าแต่อ่าก็เราเราท่านท่านก็ไม่รู้ว่าจะหาได้ไหมนะครับนะ insight แบบนี้นะ โอเคเนาะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งอ่าวิธีนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนะตัวผมนะไม่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่เพราะว่า อ่าผมไม่เก่งเรื่องพวกนี้เนาะอ่าสิ่งที่ผมเก่งคือพวกสถิติมากกว่า อ่าก็คือวิธีสุดท้ายนะ อ่านี่คือวิธีที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า technical analysis การวิเคราะห์ทางเทคนิค ซึ่งก็คือแปลเป็นไทยก็คือมันเป็นวิชาดูกราฟนั่นเองนะซึ่งกราฟพวกนี้สะท้อนออกมาถึงตัวสถิตินะแล้วก็จิตวิทยาหมู่มากนะ ว่าตลาดคิดอะไรอยู่เมื่อราคาวิ่งลงมาแบบนี้อะไรเงี้ยนะอ่าซึ่งเราจะใช้เครื่องมือทางสถิติหลายๆตัวช่วยนะครับนะอ่าอย่างกราฟข้างล่างนี้ก็เป็นกราฟทางสถิตินะครับนะที่สร้างออกมานะจากการวิเคราะห์นะจากการวิเคราะห์ตัวกราฟจริงอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถอ่านตลาดได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับนะใช้ประกอบการตัดสินใจนะพวกนี้นะ อ่านี่จะเป็นวิธีที่ผม ถนัดนะครับนะอ่าก็จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าเทคนิคนะก็คือเรียกเป็นไทยว่าวิชาดูกราฟนั่นเอง นะอ่าซึ่งจะเอามาช่วยคาดการณ์นะครับนะการเคลื่อนไหวของกราฟในอนาคตได้นะครับนะว่าจะขึ้นหรือลงอะไรอย่างนี้นะครับนะ อ่าซึ่งผมก็วิเคราะห์ให้ทุกเช้านะครับนะอ่าช่วงนี้วิเคราะห์ทองคำกับ อี ยู นะครับนะยูโรต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะ อี ยู อ่าให้ทุกเช้านะครับนะจันทร์ถึงศุกร์นะถ้าใครสนใจก็ลองอ่านได้นะครับนะลองติดตามฟังได้หรือดูได้นะ อ่าโอเคนะครับ อ่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็น บทว่าด้วย Introduction to Forex นั่นเองนะครับนะอ่าซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนี้เราจะค่อยๆปูทางไปนะครับนะเพื่อสู่ชัยชนะนะครับนะ ว่าในระยะยาวนะครับเราจะสามารถ ใช้ วิชาสถิตินะครับนะว่าในอดีตถ้ากราฟลงมาแบบนี้นะครับนะโอกาสที่จะลงเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับนะ ใช้สิ่งเหล่านี้มาช่วย ช่วยในการคาดการณ์นะครับนะกราฟแล้วก็การเคลื่อนที่ในอนาคตนั่นเองอ่าซึ่งจะทำให้ถ้าเราทำได้ดีนะครับนะอ่าก็จะทำให้สามารถที่จะตักตวงนะการการเก็งกำไรจากตลาด forex ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มหาศาลนั่นเองนะ อ่า โดยที่ไม่ทำผิดกฎหมายด้วยนะครับนะ โอเค ส่วนถ้าใครจะสนใจลองเทรดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินจริงหรือ demo ก็แล้วแต่ผมแนะนำลิงก์ที่ ของ broker ที่เหมาะกับ Forex ก็คือของลิงก์นี้นะครับนะของ exness อ่าก็ลองเปิดพอร์ตดูได้จากลิงก์นี้ได้เลยผมจะเขียนลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายวิดีโอให้ด้วยนะครับลองเปิดดูได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับนะไม่มีความเสี่ยงโอเคนะครับ งั้นวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ